พจน์ที่พระองค์ได้ทรงเปล่ง ไว้ในสถานที่ตรัสรู้คือพุทธคยา โดยปฐมยามพระองค์ได้ทรงเปล่งว่า ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยย่อมสิ้นไปเพราะมารู้ธรรมที่เป็นผล พราหมณ์ในที่นั้นก็คือพระโพธิสัตว์นั่นเอง พระองค์ได้ทรงค้นหาว่าผลเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทราบผลแล้วพระองค์ได้ทรงค้นหาเหตุของผลในมัชฌิมยามว่า ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยย่อมสิ้นไปเพราะมันรู้เหตุที่ทำให้เกิดผล แล้วท้ายสุดแห่งปัจฉิมยามราตรีใกล้รุ่งแห่งวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 พระองค์ได้เปล่งวาจาว่า ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นกิเลสมารและเสนามารอันเป็นอวิชชาอันเป็นนายช่างผู้สร้างเรือนก็ดับสิ้นลงดุจดังแสงอาทิตย์ย่อมมีก่อนพระอาทิตย์ย่อมอุทัยขึ้นก็ฉันนั้น ก็คือการที่พระองค์มนสิการไว้ในใจโดยแยบคายด้วยปัญญาของพระองค์ตลอดระยะเวลาอันนานจนกระทั่งพระองค์ได้ทำลายในช่างผู้สร้างเรือนก็คืออวิชชาหมดสิ้นสำรอกไม่มีเหลือ ดังที่บัลลังก์แห่งการตรัสรู้ในวันที่7หลังจากพระองค์ทรงเข้าวิหารสมาบัติออกมาแล้ว วันที่7ก็คือวันที่พระองค์ได้พิจารณาธรรมและสงบนิ่งด้วยปิติ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ด้วยความอิ่มเอิบใจด้วยความบารมีแผ่ซ่านในพระวรกายและนั่งนิ่งอยู่ในอิริยาบถในการประทับอยู่ณบัลลังก์นั้น พระองค์ได้เข้าถึงแล้วในวันที่8พระองค์ได้พิจารณาดังนี้ว่า โลกนี้ย่อมถูกผัสสะครอบงำ สิ่งใดถูกผัสสะครอบงำสิ่งนั้นย่อมนำทุกข์นำโทษนำภัยมาสู่ตน โลกนี้ก็หมายถึงสังขารโลก ได้แก่รูปนามขันธ์ห้านั่นแหละขันธ์ห้านั่นแหละครอบงำโลก ให้สัตว์ทั้งหลายหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพราะความมีขันธ์ห้า โลกนี้ถูกผัสสะครอบงำโลกนี้คือความเป็นนามและรูปมีผัสสะเป็นที่ไปย่อมนำทุกข์นำโทษนำภัยมาสู่ตน โลกนี้เกี่ยวข้องด้วยภพ โลกนี้คือรูปนามที่ยังมีอยู่ในภพภูมิต่างๆใน31ภูมิ ภพภูมิไม่ได้เป็นของน่ากลัวแต่การมีขันธ์ที่ไปอุบัติขึ้นเป็นของน่ากลัวต่างหากดังที่พระองค์ตรัสว่า โลกนี้เกี่ยวข้องด้วยภพสิ่งใดเกี่ยวข้องด้วยภพสิ่งนั้นต้องยอมรับความแตกสลายหมดไปสิ้นไปดับไปไม่มีสิ่งใดที่ยั่งยืนด้วยอัตตะตัวตนได้เลย โลกนี้เกี่ยวข้องด้วยภพสิ่งใดเกี่ยวข้องด้วยภพสิ่งนั้นแปรปรวนเปลี่ยนแปลงสลายไปหมดไป โลกนี้เพลิดเพลินกับสิ่งใด บุคคลนั้นก็ย่อมเพลิดเพลินกับภัยในวัฏฏะ โลกนี้กลัวสิ่งใดโลกนี้ต้องเกี่ยวข้องด้วยความเป็นโทษของรูปนามขันธ์ห้า ภิกษุทั้งหลายเธอจงเป็นผู้ได้เข้าถึงพรหมจรรย์ด้วยการเจริญวิปัสสนาละโลกเสียเถิด โลกในที่นี้ก็คือโลกแห่งรูปนามขันธ์ห้านั่นเอง ภิกษุทั้งหลายเราเป็นผู้สำรอกอวิชชาไม่มีเหลือ ด้วยกำลังแห่งความเป็นอริยมรรค ได้เหลือสิ่งที่ปรารถนาคือวิราคะได้แก่พระนิพพาน ภพหน้าของเราจึงไม่มีเราจึงเป็นผู้ชนะมารชนะสงครามเสียได้จึงขอนอบน้อมในพุทธพจน์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ที่พุทธคยา ขอนอบน้อมในสิ่งที่พระองค์ได้ปรากฏ ในสัปดาห์ที่ 4 ซึ่งพระธรรมที่พระองค์ได้พิจารณาเป็นเหตุให้เกิดฉัพพรังสี ได้แก่การพิจารณาพิธรรมปิฎก โดยเฉพาะคัมภีร์ในมหาปัฏฐานณสถานที่คือรัตนกระเจดีย์ เป็นเหตุให้เกิดฉัพพรังสีเหตุให้เกิดสัพพยุตยาน จึงขอนอบน้อมในสัพพยุตยานของพระองค์ด้วยการมนสิการในพระคัมภีร์ปัฏฐานดังนี้ว่า เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอาทิปติปัจจโยอานันตละปัจจโยสามานันตระปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยโอปานิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโย กามปัจจโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตาปัจจโยอวิคตาปัจจโย ขอนอบน้อมในพระธรรมที่พระองค์ได้ทรงแสดงดีแล้วตลอด 45 กาลฤดูฝนที่พระองค์ได้ทรงประทับที่ใดๆขอนอบน้อมในพระธรรมที่อุบัติขึ้นครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันในการประกาศศาสนาด้วยความเป็นไปกฎความจริง4อย่างคือธรรมจักรกับปวัตนสูตรขอนอบน้อมในอนัตตลักษณสูตรและอนุปุพพิกถาที่แสดงครั้งแรกแก่พยศะ ขอนอบน้อมพระธรรมที่เกิดขึ้นในพรรษา 2 3 4 17 20 สมัยที่พระองค์ได้จำพรรษา5 ครั้งที่เวรุวันราชคฤห์และมคธ ขอนอบน้อมในพรรษาที่5ที่พระองค์ได้ทรงเมตตาในการบวชภิกษุณีองค์แรกของพุทธศาสนาได้แก่พระนางประชาบดีโคตมี ที่ป่ากูตาคามไผ่สาลีขอนอบน้อมพระองค์ได้ทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ละกุมะบรรพตแสดงยมกะปาฏิหาริย์ขอนอบน้อมในพรรษา7ที่พระองค์ได้ทรงโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขอนอบน้อมในพรรษา8ที่พระองค์ได้โปรดพระอนุรุทธสิงคารมานพสิริมันดะโพธิราชกุมารด้วยการจำพรรษาที่8ที่สุงสุมาราคีรีพระคะชนบทเพสกาดาวันขอน้อมน้อมในพระธรรมที่เกิดขึ้นที่โกสัมพีพระองค์ทรงโปรดให้ภิกษุสามัคคีธรรมกันพระองค์ได้โปรดบุคคลมากมายกรณีคือบิดามารดาของนางมาคันธิยาขอน้อมน้อมในพรรษา10ที่พระองค์อยู่กับช้างปาลิเลยกะขอนอบน้อมในพรรษา11พระองค์อยู่เอกานาราสถานที่ท่านพระอานนท์ดีไซน์จีวรจนทุกวันนี้ขอน้อมน้อมพรรษา12ที่พระองค์อยู่ใต้ต้นสะเดาขอน้อมน้อมพรรษา13 18 19อยู่ที่จาริกบรรพตขอนอบน้อมพรรษา14เป็นครั้งแรกที่พระองค์มาจำพรรษาที่สารวัตถีเชตวันขอน้อมน้อมพรรษา15ที่พระองค์ได้มารับวัดนิโคธารามอันเป็นวัดที่สักยวงศ์กริยวงศ์ร่วมกันสร้างถวายพระองค์ได้มาประทับพรรษาที่15ขอน้อมน้อมพรรษาที่16พระองค์อยู่อารวกะเจดีย์ขอนอบน้อมในพรรษาที่21จนถึง44พระธรรมเกิดที่สารวัตถีเชตวันมากถึง844สูตรนอบน้อมในพระธรรมที่เกิดที่วัดของนางวิสาขาคือบุพรามอีก27สูตรขอนอบน้อมในพระธรรมที่อุบัติขึ้นที่สารวัตถีขอนมัสการในอริยสงฆ์ที่อุบัติขึ้นในสารวัตถีมากมายจนนับไม่ถ้วนอยู่ประมาณถึง5โกฏเลยทีเดียวขอน้อมน้อมในพรรษาที่45ที่พระองค์ได้ประทับอยู่ที่กุตาคามขอน้อมน้อมในพระธรรมก็คือพระธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ได้โปรดตลอดเส้นทางพันธุคามหัตถิคามอัมพคามชัมพคามขอนอบน้อมในพระสูตรที่พระองค์ทรงโปรดไม่ให้เชื่อข่าวต่างๆคือกาลามสูตรขอนอบน้อมในมหาปเทศสีที่พระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลใดๆใครพูดใดๆอ้างอิงใดๆเธออย่าพึงเชื่อทั้งสิ้นไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นเช่นไรให้เธอเทียบเคียงในพระสูตรและพระวินัยก่อนคือมหาปเทสาสิขอนอบน้อมในอาหารมื้อสุดท้ายของพระจุนทะที่ถวายสุกรมัทวะขอนอบน้อมเส้นทางที่พระองค์เดินผ่านก็ได้แก่กักกุธานทีที่เกิดพระสูตรมากมายขอนอบน้อมในแม่น้ำสายสุดท้ายคือหิรัญยวดีเป็นแม่น้ำที่ข้ามจากไผ่สาลีเข้าสู่ในกุสินาราเพื่อมาปรินิพพานขอนอบน้อมในอรหันตสาวกองค์สุดท้ายก็คือสุภัททปริพาชกขอนอบน้อมในตลอด45พรรษาและปัจฉิมพุทธพจน์ได้แก่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองขอนอบน้อมในพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอด45พรรษาขอนอบน้อมใน16แคว้นที่พระองค์พุทธดำเนินไปตลอด45ปี ได้แก่อังคมคตกาสีโกศลวชีมัลละเจติกุรุปัญจาระอาสกะอาเสนะอวันตีสักยวงศ์และโกริยวงศ์ขอนอบน้อมในพระธรรม สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม สันติทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปานายิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพ วินโยหิติขอกราบมนสการอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งท่านได้ทรงบารมีตลอดเวลานานนับเนื่องด้วยอัคพระอัครสาวกท่านต้องบำเพ็ญถึงหนึ่งอสงไขยเกษตรแสนกัปขอนอบน้อมในบารมีของอสิติสาวกในการสั่งสมถึงแสนกัปขอนอบน้อมในบารมีของสาวกอันเป็นไปด้วยบารมีเต็มก็บรรลุในการนั้นพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่นั้นปฏิบัติดีด้วยอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาจึงเป็นผู้ปฏิบัติด้วยความงดงามอันเป็นสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติละความสุดโต่งสองสายอันเป็นกามสุขาริการโยคและอัตตกิลมถานุโยคพ้นจากโภคสมบัติภวสมบัติจึงได้รับการเข้าถึงคุณธรรมของอริยสงฆ์สาวกว่าอุชุปฏิปันโนเพราะเส้นทางที่เข้าไปปลายทางก็คือโลกุตตรธรรมอันเป็นญายปฏิปันโนสมควรในการที่กราบไหว้พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติไม่หวนคืนถอยกลับในภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดสัตตาวาสเก้าจึงได้รับสมญานามว่าสามีจิปฏิปันโนอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้มีการกำหนดไว้สี่คู่แปดบุคคลสมควรเอาของอลังการปานี้มาถวายด้วยอาหุนโยสมควรนำปัจจัยสี่มาถวายอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่นั้นเพราะอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่นั้นเป็นทักษิณาทานอันเลิศแล้วของโลกจึงสมควรในการยกศีรษะด้วยความกราบไหว้ด้วยการบูชาอัญชลีกาลนิโยเพราะอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่นั้นเป็นเนื้อนาบุญอันดีแล้วพระเจ้าตรัสว่าบุคคลเหล่าใดแม้ระลึกคุณของอริยสงฆ์สาวกบุคคลนั้นตายเพราะกายแตกดับก็ละจากกายจากมนุษย์ยกอุบัติคุณสวงสวรรค์ทีเดียวณ บัดนี้ข้าพเจ้าหม่อมฉันทั้งหลายได้น้อมระลึกในคุณของอริยสงฆ์สาวกในธรรมาธิฐานโดยมีพระธรรมเสมอกันด้วยสังฆานุสติดังนี้ว่า สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจาตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พุทโธ พุทธังอะระหังพุทโธ สุขโต ภะคะวา